ค่ะเรื่องนี้นะคะเป็น กฎแห่งกรรมของ ลุงแก้ว ค่ะผู้เขียนเรื่องนี้นะคะ ได้กล่าวว่า ครั้งหนึ่งนะคะ ผู้เขียนได้เดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่ง แล้วก็พระที่วัดแห่งนี้ เป็นพระที่ผู้เขียนเคารพนับถือมาก แล้วก็จะยึดถือเป็นพระอาจารย์ของผู้เขียนเลยทีเดียว พระอาจารย์รูปนี้นะคะท่านได้เคยเล่าเรื่องราวของกรรมของลุงแก้วให้ผู้เขียนได้ฟัง จากนั้นนะคะผู้เขียนก็ได้นำเรื่องราวของลุงแก้วนั้นมาเล่าต่อให้ลูกๆหลานๆแล้วก็บุคคลในครอบครัวได้ฟัง ซึ่งเป็นเรื่องจริง ที่ได้เคยเกิดขึ้นกับชายผู้หนึ่ง อาศัยอยู่ในอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว หลวงพ่อได้เล่าว่า ชายผู้หนึ่ง ชื่อว่าลุงแก้ว เป็นคนวัด ไม่มีลูกหรือว่าภรรยา อาศัยวัดอยู่กับพระมาตลอด วันหนึ่ง ที่วัดมีงานบุญ ชาวบ้านจึงชักชวนกันไปตัดไม้ไผ่ และไม้อื่นๆในป่า เพื่อจะเอามาใช้ปลูกโรงยกร้าน ลุงแก้วคนวัด ได้ไปช่วยตัดไม้กับเขาด้วย แต่แกเดินลึกเข้าไปตัดอยู่คนละที่กับคนอื่นๆจึงพบกับเต่าตัวหนึ่ง ยังไม่ค่อยโตนัก ลุงแก้วนึกอยากกินเนื้อเต่า แต่จะพาเต่าออกไปในตอนนั้น ก็กลัวชาวบ้านจะเห็น พระจะตำหนิ ว่าอาศัยวัดแล้วยังจะมาฆ่าสัตว์อีก ลุงแก้ว จึงเอาเต่าเสียบไว้กับง่ามของต้นล้าน โดยคิดว่ากลับไปแล้วค่อยย้อนมาอีกครั้ง เพื่อแอบมาเผาเต่าตัวนี้กินให้ได้ แต่พอกลับไปถึงวัด ลุงแก้วช่วยทำงานยกโรงที่ร้านทำโรงประจำ จนลืมเรื่องที่เสียบเต่าไว้กับต้นล้านเสียสนิท เหตุการณ์นั้น ผ่านไปหลายปี ระหว่างนั้น ลุงแก้วบวชเป็นพระอยู่4 พรรษา แล้วก็ทนบวชอยู่ต่อไปไม่ไหว เพราะเป็นพระต้องรักษาศีล และต้องปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ทำให้ต้องฝืนใจตัวเองเป็นอันมาก ลุงแก้วจึงสึกออกมาเป็นนายแก้วตามเดิม ขณะที่สึกใหม่ๆผมยังสั้นเกรียน ลุงแก้วเกิดนึกได้ ว่าเคยไปตัดไม้ในป่า เมื่อตอนที่ตนยังไม่ได้บวช จำได้ ว่าเอาเต่าตัวหนึ่งเสียบไว้กับง่ามไม้ ลุงแก้วไม่รู้ว่ามันตาย หรือว่ายังมีชีวิตอยู่ กลับเข้าไปในป่าไปค้นหาดูอีกครั้ง ลุงแก้วเดินหาอยู่พักหนึ่ง จึงไปพบกับต้นล้าน ที่เคยเอาเต่าเสียบไว้กับง่ามไม้ แต่ต้นล้านได้โตขึ้นจนเปลือกล้าน หุ้มเต่าทั้งตัวไว้ข้างใน และเต่าตัวนั้นยังไม่ตายเพราะมีช่องให้หัวโผล่ออกมา ด้วยกรรมที่บังตา แทนที่ลุงแก้วจะสงสาร ว่าตนได้ทรมานเต่าไว้นานตั้ง 4-5 ปี แกกลับคิดต่อไปว่า เต่าตัวนี้เป็นของวิเศษ เป็นของกินที่หายาก หากได้เผาหรือว่าย่างกินเนื้อของมัน คงจะอร่อยยิ่งกว่าเนื้อเต่าธรรมดา ขี้ในตัวของมันคงไม่มีเพราะไม่ได้กินผักกินหญ้า กินแต่น้ำค้างและแมลงบางตัวที่พลัดหลงเข้ามา และเต่าก็เป็นสัตว์ที่อายุยืนไม่ตายง่ายๆ ถ้าแกได้กินเนื้อของมัน คงจะทำให้โรคภัยต่างๆในตัวของแกหายไปได้ และอาจจะทำให้แกมีอายุยืนเป็นร้อยๆปีไปด้วย ลุงแก้วคิดดังนั้น จึงเอาขวานตัดโค่นต้นล้าน แล้วผ่าเอาตัวเต่าเผากินในป่า หลังจากฆ่าและกินเต่าตัวนั้นไปไม่นาน ลุงแก้ว ก็มีอาการนอนไม่หลับ เพราะว่าพอหลับ แกจะฝันเห็นเต่าที่ตัวโตกว่าเดิมเป็นร้อยเท่า ดวงตาแดงดังแสงไฟ มาร้องขอทวงชีวิตคืน ด่าว่าแกใจร้าย เหี้ยมโหด ทรมานมันโดยเสียบไว้ที่ง่ามไม้ ตั้ง5 ปียังไม่พอ ยังตามมาฆ่ามันได้ลงคอ ตลอดเวลา5 ปีที่มันถูกเสียบอยู่กับง่ามไม้ มันกลายเป็นเต่าอัมพาต ที่ไม่อาจจะกระดิกแขนขา ทุกวันมันได้แค่ส่ายหัว แหงนหน้าอ้าปากรับน้ำค้าง อ้าปากล่อแมลงให้เข้าไปไต่ตอมแล้วจึงกิน มันมีชีวิตอยู่อย่างอดอยากและทรมาน ได้แต่หวังว่า สักวัน คงจะมีใครมาพบและช่วยมันออกไป ทรมานมันตั้ง 4-5 ปียังไม่พอ พอมาพบมันยังเอามันเผากินทั้งเป็นเสียอีก ชาตินี้ทั้งชาติ มันขออาฆาตจองเวร และจะไม่ให้แกได้หลับได้นอนอย่างเป็นสุข จากนั้นตลอดทั้งวันทั้งคืน ไม่ว่าจะง่วงงีบหลับตอนไหน ลุงแก้วก็จะเห็นแต่เต่ากำลังชูคอส่ายหัว อยู่ในง่ามไม้ เป็นภาพตอนต้นไม้ ค่อยๆงอกหุ้มตัวเต่าวันละนิดวันละนิด เห็นน้ำตาเต่าไหลออกมา เห็นเต่ากำลังดิ้นรนอย่างทุกข์ทรมาน สุดท้าย เห็นมันดิ้นร่าอยู่ในกองไฟที่แกกำลังเผา ช่วงนั้นมันหลุดออกมาจากกองไฟ แกก็จะใช้ไม้เขี่ยมันกลับเข้าไปอีก และเห็นภาพที่แกกำลังกินเนื้อเต่า ลุงแก้ว ต้องทนทรมานอยู่ในความรู้สึกที่คอยหลอกหลอน ปีแล้ว ปีเล่า จน10 ปีผ่านไป ลุงแก้วมีอาการผายผอม กินข้าวกินน้ำไม่ค่อยลง นอนก็ไม่หลับ เพราะหลับตาลงครั้งใด ก็จะเห็นแต่เต่าตัวนั้น มาเรียกร้อง แช่งด่า ทวงขอชีวิตคืน ในที่สุด ลุงแก้วต้องนอนคว่ำหน้า เอามือและขาคู้งอเข้าหาตัว หลังโค้งงอมีลักษณะเหมือนหลังเต่า ลุงแก้วไม่ยอมกินข้าว วันๆได้แต่ร้องขอน้ำจากพระ จากเด็กวัด ชาวบ้านที่ไปเยี่ยมก็คอยหยอดน้ำใส่ปากให้ทีละนิดทีละหน่อย แต่ละวันลุงแก้วได้แต่ส่ายหน้า กลอกตา ยกหัวขึ้นเหมือนเต่าน้ำตาไหล พูดจากับใครไม่ได้เป็นเวลา10 กว่าปีแล้ว ลุงแก้วจึงตายจากไปหลวงพ่อได้เล่าให้ผู้เขียนฟังอีกว่า ตอนลุงแก้วตาย ศพใส่โลงไม่ได้ เพราะว่าร่างกายได้โค้งงอเหมือนเต่า สัปเหร่อต้องใช้ไม้ฟืนมาวางไว้เป็นชั้นๆ เอาศพของลุงแก้วขึ้น วาง แล้วจึงจุดไฟ ตอนเผาศพ ลุงแก้วมีอาการเคลื่อนไหว เหมือนเต่าตอนถูกเผา คนที่ได้กลิ่นศพ พากันพูดว่า กลิ่นเหมือนเต่าตอนถูกเผาไฟ ค่ะเรื่องราวของลุงแก้วนะคะ ค่ะก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของท่านผู้ฟังและน้องๆนะคะว่าจะเชื่อหรือไม่แต่ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะในเรื่องราวของลุงแก้วนั้น ก็ได้มีการยืนยันนะคะว่าได้เกิดขึ้นจริงในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ค่ะผลของวิบากกรรมนะคะที่เราได้ก่อไว้ บางครั้งนะคะเหมือนกับว่ามันยังสงบนิ่งไม่แสดงผลใดๆ แต่ทว่า วันใดนะคะเมื่อมันส่งผลต่อผู้กระทำแล้ว ผู้นั้นเองเท่านั้นนะคะที่จะสามารถตอบได้ ว่าสิ่งนั้น มันคืออะไร ค่ะคนทำดีนะคะยังไม่ได้รับผลดีก็อย่าเพิ่งท้อใจนะคะคนทำชั่วก็เช่นกันนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะลิขิตชีวิตคุณได้แน่นอน นั่นก็คือ ผลของกรรมนั่นเองค่ะ